สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองฮะวันนี้ มานำเสนอKUBOTA L1 225นะครับเครื่องยนต์3สูบ4วิน22แรง คันนี้ยุบเข้าร่องอ้อยมาแล้วครับล้อ105เซน ก่อนอื่นขอแนะนำร้านก่อนครับร้านนุรถไถมือสองตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีตรงข้ามปั๊มปตทและโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับเห็นสะพานลอยไหมครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี 0822388443 เบอร์นี้เบอร์โทรเบอร์เดียวเบอร์ไลน์กับเบอร์ร้านนะครับ เริ่มต้นกันที่รถกันเลยดีกว่าKUBOTA L1 225เครื่องยนต์3สูบนะครับคันนี้มีกรงกันอ้อยให้พร้อมเลย เดี๋ยววัดให้ชมนะครับ คันนี้ล้อหลัง105เซน วัดให้ นี่นะฮะ105เซน เท่ากับKUBOTA B27 24เลยนะครับ105เซน มีกรงมีหลังคาไม้พร้อมนะครับ อันนี้ ยางหลังเป็น 9.5 ขอบ24นะครับดอกฮะ ดอกยังเยอะอยู่ ส่วนยางหน้าเป็น7เป็น64นะครับโอตานิยางใหม่นะครับ ยางใหม่ เดี๋ยวเปิดฝาข้างให้ดูฮะ เนี่ย รถสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยตัดย่นเพลามาเรียบร้อย มีกรงกันอ้อยให้เรียบร้อยครับผม ด้านเครื่องยนต์ 1,462 ซีซีนะครับเครื่อง3สูบ ไดเรกนะครับไม่ต้องเผาหัว สตาร์ทได้เลย เดี๋ยวขึ้นสตาร์ทได้เลย เครื่องยนต์ไดเรกครับผมสตาร์ทได้เลย ดูไอระบายฮะ เบิ้ลหน่อย เบิ้ลดีครับผม เครื่องเร่งดี น้ำในหม้อน้ำ น้ำวนปกตินะครับคันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน ยกหางอันนี้เป็นหางธรรมดานะครับ วาง ยกหางวางหางปกตินะครับ ยกวาง ยก วาง คันนี้ PTO มีทั้งหมด4 speed นะครับเฟืองสวยๆครับผม ลอง 1 2 3 4 โอเค ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวใส่ ฝาครอบก่อน นี่ฮะ รถสภาพสวยครับสวยเดิม สวยดี เดี๋ยว ใส่หน่อย ไม่ถนัด105 เซนนะครับคันนี้ 115,000 บาทใช้งานได้เลย เดี๋ยวลองขับให้ชมก่อน ฟังเสียงเกียร์เสียงท้าย มีประตูซ้ายขวานะครับโครงกันอ้อย ใกล้ถึงฤดูกาลกันแล้ว เบรกเบรก ล็อกเบรกอยู่ฮะ รถมา ไป เกียร์ท้ายนิ่มเงียบดีฮะ คันนี้ 115,000 บาทนะครับราคาไม่แพง22แรงนะครับ โอ้โหเบรก ลองโฟได้ไหม เดี๋ยวลองโฟให้ดู ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะ ลองเพลาเดียวก่อน ไม่ขึ้นนะครับใส่โฟ วินใช้งานปกตินะครับคันนี้ ใส่โฟวินก่อน ขึ้นนะฮะ ขึ้นได้ไหมถอยเลยถอยขึ้นไปเลย โอเคเดินหน้าลงไป เดินหน้าอย่าเพิ่งปลดอย่าเพิ่งปลด อีกหน่อย ถอยหลังใหม่นี้ใส่โฟอยู่นะครับจะลองโฟให้ดู ขึ้นมา พอปลดโฟแล้วก็ขออีกใหม่อีกรอบนึง นี่จะทำการปลดโฟวินนะครับ รถใส่โฟกับไม่ใส่โฟการใช้งานต่างกันโล นั่นแหละถอยมาเลยถอยมาถอยมาเลย นี่ฮะถ้าไม่ใส่โฟจะเป็นอย่างนี้ โอเค ดูเรื่องใส่โฟเลยปุ๊บขึ้นมาได้ไหมอ้าว โอเค ดับหน่อยดับหน่อย เครื่องดับง่ายนะครับสตาร์ทง่าย สตาร์ทเลย ไม่ต้องเผาหัว เก็บเลย ฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L1 225 นะครับ เครื่องยนต์3สูบ four wheel ยางสวย4เส้นนะครับยางหน้าใหม่ยางหลังดี คันนี้ยุบมาแล้ว105เซนนะครับ ไม่แพงครับ 115,000 บาท ระวังคว่ำนะ <laughs> อ่ะ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ 115,000ครับ เนี่ย ล้อเท่าคันนี้เลย แต่คันนี้ไม่กี่บาท400,000นะแต่คันนี้ 115,000 บาท ฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L1 225 0822388443 นุรถไถมือสอง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ